สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ สำหรับในตอนนี้นะครับก็จะเป็นตอนที่ พิเศษเพราะว่าเราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของ ดาวเสาร์ซึ่งปัจจุบันก็ อยู่ในสภาวะที่โคจรวิกลคติก็คือโคจรถอยหลังพักองศา ซึ่งในขณะนี้ดาวเสาร์ก็โคจรอยู่ที่ราศีกุม เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูกันว่าผลกระทบจากการที่ดาวเสาร์โคจร ถอยหลังนี้มีผลกระทบ ต่อชาวลัคนาราศีต่างๆเป็นอย่างไรบ้าง แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องราวของดาวเสาร์นะครับก็ขอแจ้งให้ผู้ที่ติดตามช่องสาระสำราญทุกท่านได้ทราบว่าตอนนี้ ทางช่องสาระสำราญก็จะนำเสนอ เป็นหนังสือเล่มที่สองของทางช่องสาระสำราญที่จะทำการตีพิมพ์ออกมานะครับหลังจากเล่มแรกคือรู้ไว้ก่อนไปพบโหรเล่มที่หนึ่งก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากทุกท่านก็ขอ ขอบคุณทุกท่านที่ ให้การตอบรับอย่างดีมาไว้ณที่นี่ด้วยนะครับ ส่วนหนังสือเล่มที่สองของทางช่องสาระสำราญนั้นก็จะเป็นการรวบรวมการตอบคำถามโหราศาสตร์ไทยก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจ หลายเรื่องด้วยกัน อย่างเช่นเรื่องราวของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเกี่ยวข้องกับราหูอย่างไร เรื่องราวของ จันยาโหร เรื่องราวความเชื่อในพิธีสะเดาะเคราะห์ต่างๆเรื่องที่อาจจะไม่ได้เป็นไปตามลำดับขั้นตอนที่เรียนใน เพลิส รู้ไว้ก่อนไปพบโหรเราก็จะเอาเข้ามาใส่ไว้ในนี้อย่างเช่นเรื่องของนวางเรื่องของตรียาง หรือบางเรื่องที่น่าสนใจเช่นเรื่องราวของ โหรหลวงในสมัยโบราณหรือบางเรื่อง เช่นเรื่องของราหูจรปะทะราหูเดิม แล้วก็ที่พิเศษสุดนะครับสำหรับในหนังสือเล่มนี้ก็คือจะมี เรื่องพิเศษสองเรื่องในภาคผนวกที่ไม่เคยเผยแพร่ใน รายการตอบคำถามโหราศาสตร์ไทยนั่นก็คือเป็นพระราชวิจารณ์ดวงชะตาของพระราชโอรสโดยล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ซึ่งเราก็ได้นำเอามาเสนอให้ท่านได้ศึกษาแล้วก็อีกเรื่องก็จะเป็นเรื่องราวของ ผมให้ชื่อว่าเป็นบังทองต้องกระทิงวันเราก็ต้องมาดูกันว่า บางทองต้องกระทิงวันเป็นอย่างไร ก็จะมีอยู่ในหนังสือตอบคำถามโหราศาสตร์ไทยเล่มที่หนึ่งซึ่งจะออกเป็นลำดับที่สอง ของช่องสาระสำราญนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราย้อนกลับมาที่เรื่องราวของดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลัง ซึ่งในปัจจุบันตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ก็คือตอนเช้า เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีของวันที่หนึ่ง ดาวเสาร์ก็ได้โคจร จากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม แล้วก็เดินหน้าไปตามปกติในราศีกุม อย่างสม่ำเสมอมาตลอดเวลา ปีเศษๆจนถึงช่วงต้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดาวเสาร์ก็มีอาการที่ทางโหรเรียกกันว่าโคจรวิกลคติ คือเปลี่ยนทิศทางจากเดินหน้าเป็น ถอยหลัง โดยดาวเสาร์จะโคจรถอยหลังอยู่ในราศีกุมเป็นระยะเวลาประมาณ สี่ เดือน จนถึงช่วงประมาณต้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวเสาร์จึงจะกลับมาโคจรเดินหน้าเป็นปกติอีกครั้ง แต่ก็เป็นการเดินหน้าอยู่ในราศีกุมเช่นเดิมนะครับ ในช่วงเวลาที่ดาวเสาร์ได้โคจรถอยหลังนี้ก็จะส่งผลต่อทุกๆชาวลัคนาราศีซึ่งการส่งผลก็จะแตกต่างกันไป และก็จะแตกต่างจากช่วงเวลาที่ดาวเสาร์โคจรเดินหน้าตามปกติ ซึ่งโดยปกติดาวเสาร์อย่างที่เราทราบกันดีว่าเป็นดาวประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์ก็จะสามารถส่งกระแสอิทธิพลเป็นแรงเอื้อมพิเศษตามกฎเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ไปตามทิศทางการโคจรของจักรราศี ไปยังราศีที่สามแล้วก็ราศีที่สิบจากราศีที่ดาวเสาร์เองสถิตอยู่ซึ่งถ้าพิจารณาจากราศีที่ดาวเสาร์สถิตอยู่ในปัจจุบันคือที่ราศีกุม กฎแรงเอื้อมพิเศษของดาวเสาร์ก็จะทำให้ดาวเสาร์สามารถส่งแรงเอื้อมที่เป็นกระแสอิทธิพลไปยังราศีที่สามจากราศีกุมก็คือราศีเมษและก็ราศีที่สิบจากราศีกุมก็คือเป็นราศี พิจิก นอกจากนี้ ราศีที่จะได้รับกระแสอิทธิพลจากดาวเสาร์แน่ๆอย่างน้อยอีกสองราศีก็คือราศีสิงห์ซึ่งเป็นราศีที่เล็งกันอยู่กับราศีกุม และก็ราศีมังกร ซึ่งถือว่าเป็นเรือนเกษตร ที่ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนอยู่นั่นเอง ในช่วงเวลาประมาณสี่เดือนนะครับตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายน ก็เป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์โคจรวิกลคติในลักษณะของการถอยหลังจากที่เคยทวนเข็มนาฬิกาก็จะเป็นการโคจรตามเข็มนาฬิกา ดังนั้นนะครับทิศทางของแรงเอื้อมพิเศษที่จะส่งกระแสอิทธิพลของดาวเสาร์ก็จะเปลี่ยนทิศทางไปด้วยเช่นกัน นั่นคือจากราศีที่สามและสิบในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาก็คือจากราศีกุม วนไปทางด้านราศีมีน ก็จะเปลี่ยนจากราศีกุม ไปยังราศีที่สามและก็ราศีที่สิบในทิศทางที่ตามเข็มนาฬิกาก็คือจากราศีกุม ย้อนลงมาที่ราศี มังกรนั่นเอง เรียกว่ากลับทิศกลับทางกันเลยทีเดียว เมื่อเราพิจารณาจากการโคจรถอยหลังของดาวเสาร์ในช่วงเวลาสี่เดือนนี้ แรงเอื้อมพิเศษของดาวเสาร์ก็จะส่งกระแสอิทธิพลไปยังราศีที่สามจากราศีกุมถ้านับถอยหลังลงมาก็คือราศี ธนู แล้วก็ไปยังราศีที่สิบจากราศีกุม ซึ่งเรานับย้อนหลังกลับมาก็คือราศีพฤษภ ส่วนอีกสองราศีก็คือราศีสิงห์ซึ่งเล็งอยู่กับราศีกุม แล้วก็ ราศีที่ถือว่าเป็น เรือนของดาวเสาร์คือราศีมังกร ก็จะได้รับกระแสอิทธิพลจากดาวเสาร์ตามปกตินะครับเพราะว่าในช่วงเวลา สี่เดือน ที่ ดาวเสาร์ถอยหลังนั้นก็ยังเป็นการถอยหลังอยู่ในราศีกุมตลอดเวลา ในสถานการณ์ที่ดาวเสาร์โคจรถอยหลังอยู่ประมาณสี่เดือนนี้ชาวลัคนาราศีทั้งสิบสองลัคนาราศีก็จะได้รับผลกระทบจากกระแสอิทธิพลของดาวเสาร์ที่โคจรวิกลคติแตกต่างกันออกไป ทางช่องสาระสำราญจึงได้นำเสนอคำพยากรณ์ ผลกระทบจากการโคจรวิกลคติของ ดาวเสาร์ในรอบนี้นะครับที่กินระยะเวลาอยู่ประมาณสี่เดือน ที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีต่างๆเพื่อเป็นแนวทางให้ชาวลัคนาราศีต่างๆท่านจะได้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่จะมีการได้รับผลกระทบนั้น คราวนี้เราลองมาดูกันว่าผลกระทบจากการที่ดาวเสาร์โคจรวิกลคติมีอะไรบ้างนะครับของแต่ละลัคนาราศีแล้วจะมีแนวทางในการตั้งรับอย่างไรซึ่งทางเราก็จะมีข้อแนะนำสำหรับทุกชาวลัคนาราศีถึงเรื่องของผลกระทบที่ท่านจะได้รับและแนวทางในการที่ท่านจะตั้งรับสถานการณ์ผมก็สรุปไว้ให้ดังนี้ ข้อแรก ชาวลัคนาราศีทั้งสิบสองลัคนาราศีก็อยากจะบอกท่านว่าไม่ควรวิตกกังวลหรือตื่นตกใจไปกับการโคจรวิกลคติของดาวเสาร์ในช่วงเวลานี้ มากนัก เนื่องจากว่าระยะเวลาที่ดาวเสาร์โคจรวิกลคตินี้ก็ถือว่าไม่นานนะครับเพียงประมาณสี่เดือนเท่านั้นซึ่งถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ประการที่สองการโคจรวิกลคติในการถอยหลังครั้งนี้ก็เป็นการโคจรถอยหลังอยู่ในราศีกุมคือไม่ได้ข้ามราศีแต่อย่างใด ซึ่งก็เป็นราศีที่ดาวเสาร์ก็สถิตอยู่แล้วแล้วก็ถือว่าเป็นเรือนของดาวเสาร์อีกเรือนหนึ่งด้วย ดาวเสาร์ในการถอยหลังครั้งนี้ไม่ได้ถอยกลับมาจนถึงราศีมังกรแต่อย่างใด ดังนั้นผลกระทบจากการโคจรถอยหลัง ในครั้งนี้ ก็ถึงแม้จะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีต่างๆทุกท่านแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นการส่งผลกระทบในลักษณะที่ต้องบอกกับท่านว่าไม่รุนแรงแล้วก็ไม่ได้ส่งผลเป็นช่วงระยะเวลาที่ยาวนานดังเช่นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์โคจรตามปกติ ประการที่สองที่อยากจะให้ทุกท่านทราบก็สำหรับผู้ที่ติดตามช่องสาระสำราญมาตลอด ผมก็มีคำแนะนำให้ท่านย้อนกลับไปรับฟังเรื่องราวของผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวเสาร์ในวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาซึ่งเป็นเรื่องราวที่ส่งผลกระทบต่อทุกชาวลัคนาราศีโดยทางช่องสาระสำราญก็ได้ทำการเผยแพร่ไปแล้วตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยเรื่องราวที่เผยแพร่ไปนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของผลกระทบจากการโคจรของดาวเสาร์ที่สถิตอยู่ในราศีกุมซึ่งส่งผลต่อชาวลัคนาราศีต่างๆเป็นหลัก แล้วก็ยังเป็นคำพยากรณ์ที่อยู่ในช่วง ดาวเสาร์โคจรอยู่ในราศีกุมตลอดเวลาจนกว่านะครับคำพยากรณ์เหล่านั้นก็จะมีผลจนกว่าดาวเสาร์จะโคจรย้ายออกจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนต่อไปซึ่งโดยปกติแล้วดาวเสาร์ก็จะสถิตอยู่ในราศีต่างๆเป็นระยะเวลา ราศีละประมาณสามสิบเดือนนะครับประการที่สามก็จะเป็นเรื่องราวผลกระทบจากการโคจรถอยหลังของดาวเสาร์ในช่วงระยะเวลาประมาณสี่เดือนนอกจากผลกระทบหลักตามข้อแนะนำที่ให้ท่านกลับไปทบทวนในข้อที่ผ่านมานะครับ ในช่วงสี่เดือนนี้การโคจรถอยหลังของดาวเสาร์ก็จะส่งผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีต่างๆเล็กน้อยท่านไม่ต้องตื่นตกใจเล็กน้อยซึ่งเดี๋ยวผมจะคุยไปตามแต่ละ ราศีไล่ลงไปตั้งแต่ราศีเมษนะครับ ราศีแรกที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือชาวลัคนาราศีเมษ ซึ่งดาวเสาร์ที่โคจรตามปกติอยู่ในราศีกุมก็ถือว่าเป็นภพที่สิบเอ็ดภพลาภะของท่าน ก็เป็นดาวเสาร์ที่ถือว่าส่งผล ดีต่อท่านอยู่แล้ว ดังคำพยากรณ์ของทางช่องสาระสำราญที่ได้เผยแพร่ไปแล้วในตอนต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเมื่อกี้ผมก็ได้แนะนำให้ท่านได้ย้อนกลับไปทบทวนกันก่อน เมื่อถึงช่วงเวลาที่ดาวเสาร์โคจรถอยหลังชาวลัคนาราศีเมษก็ยังถือว่าเป็นชาวลัคนาราศีที่มีโอกาสได้รับผลกระทบในทางบวกมากกว่า จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านมีโอกาสทางการเงินการแสวงหารายได้ที่ดี นอกจากนี้ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่จะส่งเสริมให้ท่านมีโอกาสที่ดีในการเดินทางไกลโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวลัคนาราศีเมษที่มีเหตุต้องเดินทางไกลในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ หน้าที่การงาน หรือกิจการงานต่างๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือชาวลัคนาราศีเมษท่านที่จะมีการเดินทางไปเพื่อการศึกษาต่อ ก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีความราบรื่นปราศจากอุปสรรคหรือปัญหาใดๆหรือถ้ามีก็จะเป็นเพียงปัญหาเล็กๆน้อยๆซึ่งท่านก็จะสามารถแก้ไขให้ลุล่วงไปได้แบบง่ายๆนะครับ ถ้าสรุปภาพโดยรวมสำหรับชาวลัคนาราศีเมษแล้วช่วงระยะเวลาประมาณสี่เดือนนี้ ท่านก็ยังคงอยู่ ในสภาวะดังที่สโลกโหรได้กล่าวถึงเอาไว้ว่าลาภคืนคงรณรงค์ก็มีชัย ก็หมายถึงว่าลาภผลของท่านก็ยังเป็นปกติอยู่หรือถ้ามีอุปสรรคปัญหา ท่านเพียงแต่ทำการแก้ไขเล็กน้อยก็จะผ่านสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีก็ขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนา ราศีเมษด้วยนะครับ ถัดมาก็เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภดาวเสาร์ซึ่งโคจรอยู่ในราศีกุมก็ถือว่าเป็นภพกรรมะของท่านถือเป็นช่วงเวลาที่ท่านเอง โดยปกติก็จะได้รับความกดดันในหลายๆด้านอยู่แล้วแต่จากช่วงเวลาปีเศษๆที่ผ่านมาก็คงทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีภูมิคุ้มกันสามารถที่จะตั้งหลักรับมือผลกระทบจากดาวเสาร์ได้ดีในระดับหนึ่งแล้ว ในช่วงเวลาที่ดาวเสาร์โคจรถอยหลังนี้ต้องนับว่าชาวลัคนาราศีพฤษภ เป็นชาวลัคนาราศีที่ค่อนข้างโชคดีเพราะนอกจากท่านจะ พร้อมตั้งรับอยู่แล้วก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามากุมลัคนาของท่านพอดีเช่นกันเรียกว่าเป็นการช่วย ผ่อนหนักให้เป็นเบาแต่ก็ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ท่านจะ ติดความประมาทเข้าไปได้ในช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีพฤษภ บางท่าน อาจมีโอกาสประสบเหตุให้ต้องถึงมือหมอหรือมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆให้ท่านต้องเลือดตกยางออกบ้าง แต่ท่านก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลนะครับเพราะถือว่าชาวลัคนาราศีพฤษภตอนนี้ได้ดาวพฤหัสบดีเข้ามากุมลัคนาคุ้มครองท่านอยู่นั่นเอง ชาวลัคนาราศีพฤษภ นอกจากจะแนะนำนะครับที่แนะนำมาแล้วว่าให้ท่านทบทวนผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวเสาร์ ก็ขอแนะนำท่านเพิ่มเติมเหมือนที่เคยแนะนำมาแล้วว่าท่านควรย้อนกลับไปทบทวนเรื่องราวผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวมฤตยูร่วมด้วยเพราะดาวมฤตยูยังกุมลัคนาของท่านอยู่อีกหลายปี แล้วก็ชาวลัคนาราศีพฤษภก็อย่างที่ผมบอกว่าไม่ควรวิตกกังวลมากเกินไป เพียงแต่ขอให้ท่านดำเนินครรลองชีวิต ของท่านด้วยความมีสติไตร่ตรองไม่ประมาท ก็รับรองว่าท่านผ่านพ้นสภาวะเช่นนี้ไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอน แค่ช่วงสั้นๆประมาณสี่เดือนเท่านั้นเองถัดมาก็เป็นเรื่องราวของชาวลัคนาราศีมิถุนซึ่งดาวเสาร์ที่โคจรตามปกติในภพเรือนที่เก้าคือภพ สุภะของท่าน ก็ถือเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีมิถุนมีโอกาสได้รับลาภผลความสำเร็จต่างๆเข้ามาหาท่านหลายอย่างหลายประการด้วยกันเพียงแต่ท่านต้องหา แนวทางที่จะเก็บเกี่ยวความสำเร็จลาภผลต่างๆ ที่ไหลหลั่งเข้ามาหาท่าน ทำอย่างไรให้คงอยู่กับตัวท่านได้ เป็นระยะเวลานานๆลาภผลเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของแต่ละ บุคคลที่มีดวงชะตาที่มีลัคนาอยู่ในราศีมิถุน ในช่วงเวลาที่ดาวเสาร์โคจรถอยหลังชาวลัคนาราศีมิถุนก็เป็นชาวลัคนาราศีที่มีโอกาสดีมากๆเข้ามาเช่นกันเพียงแต่ในช่วงเวลานี้โอกาสนี้ ลาภผลที่ดีต่างๆเหล่านั้นจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านมีโอกาส เก็บเกี่ยว ผลประโยชน์เอาไว้ได้มากขึ้น ถ้าเทียบกับช่วงเวลาที่ดาวเสาร์เดินหน้านะครับช่วงดาวเสาร์ถอยหลังท่านมีโอกาสที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้มากขึ้นกว่าดาวเสาร์เดินหน้าปกติโดยเฉพาะท่านที่มีคู่ครองเป็นคนช่วยเหลือดูแลทางด้าน การเงินกิจการงาน หรือ ท่านที่มีหุ้นส่วนการค้ามีคู่สัญญาทางการค้า เป็นกิจการที่มีหุ้นส่วนตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลา ที่โอกาสเปิดให้ท่านกว้างยิ่งขึ้นกว่าช่วงเวลาปีเศษๆที่ผ่านมานะครับสำหรับผลกระทบจากดาวเสาร์ ในช่วงระยะเวลาประมาณสี่เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีค่าสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน หากว่าท่านสามารถที่จะจัดเก็บลาภผลต่างๆที่ท่านหามาเอาไว้ได้ เพราะว่าในช่วงเวลา อื่นๆท่านอาจจะหาผลประโยชน์เข้ามาได้ก็จริงแต่กลับไม่สามารถเก็บเอาไว้ได้นาน ชาวลัคนาราศีมิถุนก็ต้องขอเตือนขอบอกท่านว่า ไม่ควรพลาดโอกาสนาทีทองสี่เดือนนี้ของท่านนะครับ สำหรับในตอนนี้ ก็ จะมีสามลัคนาราศีก็คือลัคนาราศีเมษลัคนาราศีพฤษภและก็ลัคนาราศีมิถุน สำหรับตั้งแต่ชาวลัคนาราศีกรกฎไปจนถึงชาวลัคนาราศีมีน ก็ขอให้ท่านได้รอคอยสักนิดรอติดตามในตอนต่อๆไป แล้วก็อย่าลืมนะครับก็ขอฝาก หนังสือเล่มที่สองของทางช่องสาระสำราญก็คือตอบคำถามโหราศาสตร์ไทย เล่มที่หนึ่งซึ่งได้ออกมาวางตลาดแล้วผมรับรองนะครับว่าภายในเอาแค่เฉพาะเรื่องของการสะเดาะเคราะห์ก็คุ้มค่าราคาที่ท่านต้องจ่ายอย่างแน่นอนก็ขอฝากให้ทุกท่าน ช่วยติดตามแล้วก็ช่วยสนับสนุนทางช่องสาระสำราญ สำหรับในตอนหน้าก็จะมานำเสนอเรื่องราวของดาวเสาร์ที่โคจร วิกลคติต่อชาวลัคนาราศีกรกฎและก็ราศีอื่นๆถัดไปผู้ที่สนใจก็รอติดตามกันได้ สวัสดีครับ